เพชรแสนแสบชนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโม้กันหน่อย
โม้กันหน่อย
เออเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็พอใจครับ
พอใจแต่ว่าตอนแรกนี่เป็นยังไงบ้างเขาก็บวกศอกมาเหมือนกันมีเสียวๆบ้างไหม
ครับผม มีเสียครับ
นี่เห็นหัวปูดเลยนี่เออแต่ว่าเราได้เราเปิดแผลเขา
ครับผม ครับผม
นับแต่ว่าเป็นแผลช้ำ
ครับ
ร่างกายสภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ซ้อมมาดีครับไฟต์นี้
ไฟต์นี้ถือว่าซ้อมมาดีหมดเรื่องหมดไหม
ครับผม ไม่หมดครับแต่เขาครับผม
ไม่หมดไฟต์นี้ถือว่าออกจังหวะออกแข้งได้ดี
ครับ
มีศอก
ครับ
ตอนมีจังหวะหนึ่งที่พี่เล็กก็บอกเฮ้ย ให้อย่าเพิ่งไปบวกอย่าเพิ่งไปบวกตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ทำไมเราเราอยากบวกแล้วหรือยังไง
ก็ ว่าจะเก็บเลย ไอ้เก็บเลยครับ จริงๆเลยครับเขาจะฟันเอาให้อยู่เลยครับ
<laughs> เอากะว่าจะฟันให้อยู่เลย
ครับผม
นะครับ
แต่ก็โดนบวกเหมือนกัน
แต่ก็โดนบวกแล้วก็หัวก็บวมเหมือนกัน
ครับผม
นะครับเอาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับ
ครับ ครับวันนี้ทำได้แล้วครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
ครับผมน้ำหนักนี่โอเคเลย
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ เพชรแสนแสบครับ